คนวันพุธกลางวันค่ะในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ3เหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ10เหรียญค่ะใบที่3ค่ะ4เหรียญค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะการเงินค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการเงินที่ได้มาจากงานนะคะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นโชคทางด้านการเงินแบบ เสี่ยงดวงนะคะเล็กๆน้อยๆหรือบางคนนะคะเป็นเงินที่ได้มาจาก การ งานที่เป็นงานเล็กๆน้อยๆที่เข้ามานะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะให้เป็นเงิน ขวัญถุงหรือว่าให้เป็นเงินขวัญกำลังใจของคุณนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะมีให้คุณใช้จ่ายไม่ขาดมือเลยนะคะแต่พึงระวังอย่างหนึ่งนะคะต้องระมัดระวังอย่าให้คุณหยิบยืมนะคะเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้คืนได้ค่ะเพราะช่วงเวลานี้ของคุณเนี่ยด้วยความที่คุณมีการเงินที่ดีนะคะ มีคนที่จะมาขอหยิบยืมเงินคุณ แต่ถ้าคุณให้ไปคุณอาจจะสูญเงินได้ค่ะก็ขอให้คนวันพุธกลางวันทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ